โอ้ยเหี้ย
เรียกวอลมาแล้วเรียกวอลมาเสิร์ฟเรียกวอลมาเสิร์ฟ
เดี๋ยวตีตำรวจใหม่ดีกว่าพี่ หมอหมอห้าตำรวจสามครบไปวะดูดิ ครบครบครบ
หกหกสามหกห้าเนี่ยหกห้า ได้ได้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่ไหมเสียงขึ้นมาแล้ว มาแล้ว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 
เอ็มวีก็ยังยังเอ็มวีก็ยังไม่ไป
มาแล้วมาแล้วอันนั้น เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโดนได้ไง
โดนล้อหน้าได้ไงอ่ะ
โดนได้ไงอ่ะ
มี
โดนได้ไง
เขาตายเพราะว่าเขาลืมกินอาหาร
โอ้ยเอ้ย
โดนได้ไงอ่ะมุมเนี้ย
หนีเลยหนีเลย
ยิงได้ไง
เอ้ยเอ้ยมันมาสองแล้วมีสี่
มาสองหรือกูเห็นมาสอง
มาสองมาสองไอ้เหี้ยมี มีมิด พี่เอาว่าเลือดเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยเอาว่า
แม่ล่มแล้ว
เฮ้ยบ้า บ้า
เอาผมล็อกรถแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปกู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 ไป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  ไปกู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  ไปกูล่วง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  ไปเร็วไปเร็ว เร็ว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 
นี่
สามหมื่นห้า
ไม่นอนเตียงกันไหมพี่ชายไปผมเลือดไม่ลดเลย